แสมทะเล หรือในบางพื้นที่เรียกปีปีดำ หรือพีพีเล ลักษณะทั่วไปเป็นไม้ต้นขนาดเล็ก มีลักษณะเป็นทรงพุ่มโปร่ง สูงประมาณ 5-8 เมตร ส่วนใหญ่มี2ลำต้นหรืออาจจะมากกว่านั้น โคนต้นไม่มีพูพอน มีรากหายใจคล้ายดินสอยาวประมาณ 10-20 เซนติเมตร อยู่เหนือพื้นดิน เปลือกลำต้นเรียบเป็นมัน สีขาวอมเทา หรือขาวอมชมพู ต้นแก่มาก เปลือกจะหลุดออกเป็นเกล็ดบางๆ คล้ายแผ่นกระดาษ และสร้างผิวของเปลือกใหม่ขึ้นมาเป็นสีเขียว ใบมีลักษณะเป็นรูปรี เรียงตรงข้ามสลับตั้งฉาก ปลายใบแหลมถึงมนเล็กน้อย โคนใบเป็นรูปลิ่ม ขอบใบเรียบ ม้วนเข้าหากันทางด้านท้องใบ ทำให้มีลักษณะคล้ายหลอดกลม ผิวใบด้านบนสีเขียวเข้มเป็นมัน ด้านล่างสีขาวอมเทามีนวล ดอกมีสีส้มอมเหลือง ออกเป็นช่อที่ปลายกิ่งหรือง่ามใบ ดอกย่อยมีกลีบดอก4กลีบ มักออกดอกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมิถุนายน ผลมีลักษณะแบนเป็นรูปไข่กว้าง เบี้ยวเล็กน้อย สีเขียวอมเหลือง มีขนนุ่ม 1 ผลมี 1 เมล็ด นอกจากนี้แสมทะเลยังเป็นพันธุ์ไม้ชายเลนชนิดหนึ่ง ที่มีกลไกพิเศษในการขับเกลือออกจากลำต้น เพื่อรักษาสมดุลความเค็ม โดยจะมีการขับเกลือส่วนเกินออกมาทางปากใบ ผ่านต่อมขับเกลือที่อยู่บริเวณปากใบ เพื่อควบคุมระดับความเข้มข้นของเกลือในเนื้อเยื่อพืชนั่นเอง
เพลินใจได้เรียนรู้ เคียงคู่อนุรักษ์ พิทักษ์ป่าชายเลน